ล็อกฮีด มาร์ติน โบอิ้ง F-22 แรปเตอร์ สหรัฐอเมริกา เครื่องบินรบ F-22 แรปเตอร์เหนือชั้นกว่าเครื่องบินเจ็ตโจมตี จากการออกแบบรูปทรง และการเคลือบพื้นผิวลำตัวเครื่องโดยวัสดุที่ไม่สะท้อนเรดาร์ เป็นเครื่องบินรบที่ทันสมัย และมีราคาแพงที่สุดในปัจจุบัน F-22 Raptor บินด้วยเซ็นเซอร์และระบบเอวิโอนิกที่ทันสมัย F-22 Raptor เริ่มต้นการบินในปี 2003 เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีที่ไม่เคยส่งออกให้กับลูกค้าหรือแม้แต่พันธมิตรอื่นๆ รวมถึงกองกำลังนาโต้ก็ยังไม่มีเครื่องรุ่นนี้ไว้ใช้งาน ปัจจุบัน F-22 Raptor นับเป็นเครื่องบินรบที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา และมีใช้เฉพาะสหรัฐอเมริกาเท่านั้น เครื่องยนต์ของ F-22 Raptor ออกแบบให้มีวิสัยการบินที่ไกลมากยิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มสมรรถนะทางการบินระยะไกล เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F119 ติดตั้งหัวฉีดเชื้อเพลิงแรงดันสูง Thrust Vectoring Nozzle รวมกับระบบควบคุมการบินแบบ 3 มิติ ทำให้ Raptor บินได้อย่างคล่องแคล่ว ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ที่ 2.25 มาคหรือ 2,410 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนความเร็วเดินทางอยู่ที่ 1.82 มาคหรือ 1,963 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพดานบินสูงสุด 65,000 ฟุต พิสัยบินปฏิบัติการได้ไกล 3,219 กิโลเมตร